นี่คือตู้ของไทก้าเหรอ ฮะ โอ้ย เอาพี่หมีเข้าไปเลยเก็บพี่หมีเข้าไปให้ดูหน่อย เก็บให้เพื่อนๆดูหน่อย มีกุญแจด้วยนะบอกให้ มีกุญแจด้วยนะ ฉันจะบอกให้ โอ้โหโอ้โห เอาไงดีเอาไง ไหนเก็บพี่หมีให้ป้าดูสิ เอาพี่หมีเข้าไปนอนสิลูก เก็บเองสิใส่เองใส่เอง ใส่เองเนี่ยใส่ให้ป้าดูสิเอาเก็บให้ป้าดูป้าขี้เกียจทำอ่ะ โอ้โห ตู้ของเล่นของไทก้าครับผม ว่าไงครับ เสียบเองเลยลูกไม่เห็นยากเลย ทำตามที่ป้าสอนน่ะ ทำตามที่ป้าสอน ทำตามที่ป้าสอนลูกนี่ นี่ เอาอันนี้อยู่ข้างล่างลองดู ลองดูลูก ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆลูกเอาอันนั้นอยู่ข้างล่างอย่างนั้นแหละ ค่อยๆ เข้าแล้วนี่เก่ง เสียบเข้าไปเดี๋ยวป้าหมุนให้เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเดี๋ยว เสียบกุญแจเข้าไป ถ้าเกิดว่าหนูเวลาหนูเล่นแล้วหนูทำไม่ได้แล้วหนูร้องไห้ก็ไม่ต้องเล่นนะ อ่ะหนูใส่เข้าไป ฮะ ช่วยกันทำสิช่วยกันทำไทก้าเสียบแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าเปิดให้ จะหยุดร้องไห้หรือเปล่า ฮึบเดี๋ยวนี้เลยนะ เรื่องแค่นี้ร้องไห้ทำไม ฮึบเดี๋ยวนี้นะ ป๊าบอกให้จิ้มลงไป ใช่ไหม งั้นลูกก็บิด มันก็ยากสำหรับเด็กอะ1 ขวบเอง
เอา เม
ฮะ
มี
เอาหมีเข้าไปนอนไหมพี่หมีอ่ะ เอาพี่หมีเข้าไปเก็บป่ะ ฮะ ง่วงนอนก็จะงี่เง่าอย่างเงี้ยแหละ
เด เด
กุญแจ ชอบนะไอ้รูกุญแจเนี่ย
มี